อ่านพระคัมภีร์ หนึ่ง ปี หนึ่ง รอบ สอง พงศาวดารบทที่ สิบสามถึงสิบสี่ ยอห์นบทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่งถึงยี่สิบหก ประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง สอง พงศาวดารบทที่ สิบสาม รัชกาลอาบียา ในปีที่ สิบแปด แห่งรัชกาลเยโรโบอัม อาบียาขึ้นครองราชย์เหนืออาณาจักรยูดาห์ พระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มสามปี พระชนนีของพระองค์มีพระนามว่าบีมีคายาบุตรหญิงของอุรีเอลแห่งกิเบอา และมีสงครามระหว่างอาบียาและเยโรโบอัม อาบียา อาบียาเสด็จออกรบมีกองทัพเป็นนักรบกล้าหาญที่คัดเลือกแล้ว สี่แสน คน ส่วนเยโรโบอัมตั้งแนวรบสู้กับพระองค์ด้วยนักรบกล้าหาญที่คัดเลือกแล้ว แปดแสน คน อาบียาทรงไปยืนอยู่บนภูเขาเสมาราอิมที่อยู่ในเทือกเขาเอฟราอิมและตรัสว่า เยโรโบอัมและอิสราเอลทั้งสิ้นจงฟังเรา พวกท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล เป็นมิตรแก่ดาวิดและบุตรหลานของพระองค์โดยพันธสัญญาเกลือ ถึงกระนั้นเยโรโบอัมบุตรเนบัตข้าราชการของซาโลมอนพระราชโอรสของดาวิดได้กบฏต่อเจ้านายของตน และคนอันธพาลบางคนร่วมกับเขาในการต่อสู้กับเรโหโบอัมพระราชโอรสของซาโลมอนตอนที่เรโหโบอัมยังอายุน้อยและใจอ่อนแอทั้งไม่สามารถต่อต้านได้ บัดนี้ท่านทั้งหลายคิดจะต่อต้านอาณาจักรของพระยาเวห์ที่อยู่ในมือของบุตรหลานของดาวิดเพราะพวกท่านมีจำนวนคนมากมายและมีรูปลูกวัว ทองคำที่เยโรโบอัมสร้าง ให้เป็นพระแก่พวกท่าน ท่านทั้งหลายขับไล่บรรดาปุโรหิตของพระยาเวห์ลูกหลานของอาโรนและพวกคนเลวีออกไปแล้วแต่งตั้งปุโรหิตให้ตัวเองเหมือนอย่าง ชนชาติทั้งหลายในดินแดนต่างๆไม่ใช่หรือใครที่นำโคหนุ่มและแกะผู้เจ็ดตัวมาชำระตัวให้บริสุทธิ์ก็จะได้เป็นปุโรหิตของของสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้า แต่สำหรับพวกเราพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเราแต่พวกเราไม่ได้ละทิ้งพระองค์เรามีปุโรหิตที่เป็นลูกหลานของอาโรนเป็นผู้ปฏิบัติพระยาเวห์และมีคนเลวีในการทำหน้าที่เขาทั้งหลายถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ทุกเช้าทุกเย็นและถวายเครื่องหอมตั้งขนมปังเฉพาะพระพักตร์บนโต๊ะบริสุทธิ์ทั้งดูแลคันประทีปทองคำพร้อมตั้งตะเกียงให้ลูกอยู่ทุกๆเย็นเพราะพวกเรารักษาพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของเราแต่พวกท่านได้ละทิ้งพระองค์ นี่แน่พระเจ้าทรงอยู่กับเรา ที่นำหน้าเราและปุโรหิต ของพระองค์พร้อมกับแตรศึกพร้อมที่จะเป่าเรียกทำสงครามต่อสู้กับพวกท่านลูกหลานทั้งหลายของอิสราเอลอย่าต่อสู้กับพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านเพราะพวกท่านจะทำไม่สำเร็จ เยโรโบอัมสร้างให้ กองสุ่มอ้อมมาหายูดาห์ทั้งด้านหลัง ดังนั้นกองทหารของพระองค์ จึงอยู่ทางหน้ายูดาห์ส่วนกองซุ้มนั้นอยู่ข้างหลังพวกเขา และเมื่อยูดาห์หันไปมองดูนี่นะมีการรบอยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง เขาทั้งหลายก็ร้องทูลพระยาเวห์และพวกปุโรหิตก็เป่าแตร แล้วคนที่ แล้วคนของยูดาห์ก็โห่ร้องทำนองศึก และเมื่อคนยูดาห์โห่ร้อง พระเจ้าทรงโจมตีเยโรโบอัมและอิสราเอลทั้งต่อหน้าอาบียาและ ยูดาห์ คนอิสราเอลหลบหนีต่อหน้ายูดาห์และ พร้อม เจ้าทรงมอบเขาไว้ในมือของยูดาห์ อาบียา และประชาชนของพระองค์ก็ชนะด้วยการเข่นฆ่าอย่างมากมาย คนอิสราเอลที่คัดเลือกแล้วล้มตาย ลงห้าแสนคนและอิสราเอลก็ถูกปราบลงในครั้งนี้ และคนยูดาห์ก็ชนะเพราะพวกเขาพึ่งพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเขา และอาบียาได้ไล่ตามเยโรโบอัมและยึดเมืองต่างๆจากพระองค์คือเมืองเบธเอลกับชนบทของเมืองนั้นและเมืองเยชาเยชานากับชนบทของเมืองนั้นและเมืองเอโฟรนกับชนบทของเมืองนั้น เยโรโบอัมไม่สามารถฟื้นกำลังของพระองค์ได้อีกในรัชสมัยของอาบียา และพระ ยาเวห์ทรงประหารพระองค์และพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ แต่อาบียามีอำนาจยิ่งขึ้นและมีมเหสีสิบสี่องค์ มีพระราชโอรสยี่สิบสององค์และพระราชธิดาสิบหกองค์ พระราชกิจอื่นๆของอาบียาวิถีชีวิตและพระราชดำรัสของพระองค์นับบันทึกในหนังสือคำสอนของผู้เผยพระวจนะอิดโด สองพงศาวดารบทที่สิบสี่รัชกาลอาสาอาบียาจึงล่วงหลับไปอยู่กับ บรรพบุรุษของพระองค์และเขาทั้งหลายก็ฝังพระศพไว้ในนครดาวิดและอาสาพระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทนในรัชกาลของอาสาแผ่นดินสงบอยู่สิบปีอาสาทรงทำสิ่งที่ดีและถูกต้องในสายพระเนตรพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์พระองค์ทรงรื้อแท่นบูชาพระองค์ต่างด้าว แท่นบูชาพระต่างด้าวและปูชนียสถานสูงทั้งหลาย พังเสาศักดิ์สิทธิ์และโค่นบรรดาเสาอาเชรา และทรงบัญชาให้ยูดาห์แสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของตนและให้รักษาธรรมบัญญัติและพระบัญญัติ พระองค์ทรงรื้อปูชนียสถานสูงและแท่นเครื่องหอมจากเมืองทั้งหมดของยูดาห์และอาณาจักรก็มีความสงบสุขภายใต้พระองค์ พระองค์ทรงสร้างเมืองป้อมในยูดาห์เพราะแผ่นดินมีความสงบสุข พระองค์ไม่ต้องทำสงครามในปีเหล่านั้นเพราะพระยาเวห์ประทานการหยุดพักแก่พระองค์ และพระองค์ทรงตรัสกับยูดาห์ว่าให้พวกเราสร้างเมืองเหล่านี้และล้อมด้วยกำแพงหอคอยประตูและดานประตูแผ่นดินแผ่นดินยังเป็นของพวกเราเพราะพวกเราแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของเรา พวกเราแสวงหาพระองค์และพระองค์ประทานการหยุดพักแก่เราทุกด้าน เขาทั้งหลายก็จึงสร้างและเจริญขึ้น และอาสาทรงมีกองทัพจากยูดาห์สามแสนคนที่มีโล่ใหญ่และหอกและ สองแสนแปดหมื่นคนจากเบนยามินที่มีโล่และธนูทุกคนล้วนเป็นนักรบผู้กล้าหาญ เสรา ชาว คูชออกมาต่อตะออกมาต่อสู้กับเขาด้วยทหารหนึ่งล้านคนและรถรบสามร้อยคันและมาถึงเมืองมาเชลา และมาถึงเมืองมามาเรชา และอาสาของ และอาสาทรงออกไปปะทะกับเขาและเขาทั้งหลายก็ตั้งแนวรบในหุบเขาเซฟาทาที่มาเรชา และอาสาทูล ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ว่าข้าแต่พระยาเวห์ไม่มีใครช่วยได้เหมือนพระองค์ในการต่อสู้รบกันระหว่างพวกมีกำลังกับพวกไม่มีกำลังข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายโปรดช่วยพวกข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายพึ่งพระองค์พวกข้าพระองค์มาต่อสู้กับชนหมู่ใหญ่นี้ในนามของพระองค์แต่ข้า ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นผู้เป็น พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขออย่าทรงให้มนุษย์ชนะพระองค์ พระเจ้าจึงพระเจ้าจึงทรงโจมตีชาวคูชต่อหน้าอาสาและยูดาห์และชาวคูชก็หลบหนี อาสาและคนที่อยู่กับพระองค์ ก็ไล่ตามพวกเขาไปถึงเมืองเกราและชาวคูชล้มตายจนไม่เหลือแม้แต่คนเดียวเพราะพวกเขาแตกพ่ายเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และกองทัพของพระองค์ คนยูดาห์จึงเก็บของริบได้มากมายและพวกเขาเข้าตีเมืองต่างๆรอบเมืองเกราเพราะว่าความหวาดกลัวพระยาเวห์นั้นมีขึ้นกับชาวเมืองทั้งหลายพวกเขายึดเมืองทั้งหมด และมีของที่จะริบได้มากในเมืองเหล่านั้น และเขายังมี และเขายังเข้าตีเต็นท์ของพวกที่มีฝูงปศุสัตว์แล้วยึดแกะและอูฐไปมากมายและพวกเขาก็กลับไปยังเยรูซาเล็ม อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบยอห์นบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบหก การชโลมที่เบธานี ก่อนปัสกาหกวันพระเยซูเสด็จมาถึงหมู่บ้านเบธานีซึ่งเป็นที่อยู่ของลาซารัสผู้ที่พระองค์ทรงให้เป็นขึ้นจากตายพวกเขาจัดงานเลี้ยงพระองค์มารธาก็ปฏิบัติอยู่และลาซารัสก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมรับประทานอาหารกับพระองค์ มารีเอาน้ำมันหอม นารดาบริสุทธิ์หนักประมาณครึ่งกิโลกรัมซึ่งมีราคาแพงมากมาชโลมพระบาทพระเยซูและเอาผมเช็ดพระบาทของพระองค์เรือนก็หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันนั้น แต่สาวกคนหนึ่งของพระองค์ซึ่งชื่อยูดาสอิสคาริโอตคนที่จะทรยศพระองค์พูดว่าทำไมไม่เอาน้ำมันนั้นไปขายได้เงินสักสามร้อยเดนาริอันแล้วแจกให้กับคนจน เขาพูดอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเขาเอาใจใส่คนจนแต่เพราะเขาเป็นหัวขโมยเขาถือกระเป๋าเก็บเงินและยักยอกเงินที่ใส่ไว้ในนั้นไป พระเยซูตรัสว่าห้าอย่าห้ามนางเลยให้นางเก็บน้ำมันนี้ไว้จนถึงวันเผาศพของเรา เพราะว่าเรามีคนจนอยู่กับพวกท่านเสมอแต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอ แผนการปองร้ายลาซารัส พวกยิวจำนวนมากรู้ว่าพระองค์ประทับที่นั่นจึงเฝ้าพระองค์ไม่ใช่มาเพราะพระเยซูเท่านั้น แต่เพื่อจะเห็นลาซารัสคนที่พระองค์ทรงให้เป็นขึ้นมาจากตายด้วย ดังนั้นพวกหัวหน้าปุโรหิตจึงคิดจะฆ่าลาซารัสด้วย เพราะลาซารัสเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกยิวหลายคนแยกตัวและ และแยกตัวไปและวางใจในพระเยซู พระเยซูเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็ม อย่างผู้พิชิต วันรุ่งขึ้นเมื่อพระมหาชนกที่มาร่วมงานเทศกาลนั้นได้ยินว่าพระเยซูเสด็จมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาก็ถือหา ก็พวกเขาก็ถือทางอินทผลัมมาพากันออกไปต้อนรับพระองค์ โฮซันนา ขอให้พระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระมหากษัตริย์แห่งอิสราเอลทรงพระเจริญ และพระเยซูทรงพบลูกลาตัวหนึ่ง จึง จึงทรงลานั้นดั่งคำที่เขียนไว้ว่า ธิดาแห่งสีโยนเอ๋ยอย่ากลัวเลย จงดูกษัตริย์ของเธอเสด็จมาประทับบนลูกลา ทีแรกพวกสาวกของพระองค์ไม่เข้าใจเหตุการณ์นั้น แต่หลังพระเยซูทรงรับพระเกียรติแล้ว เขาจึงระลึกได้ว่ามีคำเช่นนั้นเขียนไว้กล่าวถึงพระองค์ และพวกเขาเองเคยทำอย่างนั้นถวายพระองค์ ฝูงชนที่อยู่กับพระองค์เมื่อครั้งพระองค์ทรงเรียกลาซารัสออกมาจากอุโมงค์ฝังศพและให้ และให้เป็นขึ้นมาจากตายนั้นก็เป็นพยานในสิ่งที่เขาทั้งหลายได้ยินและได้เห็น เหตุที่ฝูงชนพากันหาพระองค์ก็เพราะเขาได้ยินว่าทรงทำหมายสำคัญนั้น พวกฟาริสีจึงพูดกันว่าเห็นไหม เราทำอะไรไม่ได้เลยดูสิโลกตามเขาไปแล้ว พวกกรีกบางคนปรารถนาจะเห็นพระเยซูในบรรดาคนที่ขึ้นไปนมัสการที่ ที่งานเทศกาลนั้นมีพวกกรีกอยู่ด้วย พวกเขาไปหาฟิลิป พวกพวกเขาไปหาฟิลิปซึ่งมาจากหมู่บ้านเบธไซดาในแคว้นกาลิลีแล้วพูดกับเขาว่าท่านเจ้าข้าเราอยากจะเห็นพระเยซู ฟิลิปฟิลิปจึงไปบอกอันดรูแล้วอันดรูกับฟิลิปไปทูลพระเยซู และพระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะได้รับเกียรติเราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงดินตายไปก็จะคงอยู่ ก็จะคงอยู่เมล็ดเดียวแต่ถ้าตายไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก คนที่รักชีวิตของตัวเองก็ต้องเสียชีวิตและคนที่เกลียดชังชีวิตตัวเองในโลกนี้จะรักษาชีวิตนั้นไว้นิรันดร์ ถ้าใครจะปฏิบัติเราคนนั้นต้องตามเรา ถ้าใครจะปฏิบัติเราคนนั้นต้องตามเรามาและเราอยู่ที่ไหน ผู้ปฏิบัติของเราจะอยู่ที่นั่นด้วยถ้าใครปฏิบัติเราพระบิดาจะประทานเกียรติแก่ผู้นั้น